กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับ เป็นจังใดเนาะพี่น้องเอ้ย นะครับ เป็นจังใดช่วงนี้อยากฝืดกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ หาโศกหาลาภกันยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ตีไข่ยังบ่แตก แตกไข่เนี่ยจะวิ่งจะหลุดพี่น้อง นะครับจับคู่กันยังบ่แตกเลย นะครับลาวพัฒนาก็เก่งเหลือเกินพี่น้อง <laughs> ปูว่าเพิ่นเก่งเหลือเกิน อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย แนวทางดอกปูหั่นดอก เวลาเข้าก็เข้าเวลาหลุดก็หลุด พ่อใจดีก็ได้เว้ากับปูเนาะ กะย่านแต่ เอฟ ซี ท้อปูว่า พ่อใจดีว่า เอฟ ซี ช่องพ่อใจดีบ่ท้อพี่น้องสู้ต่อไปแม่นเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ ลงทุนพี่น้อง ปู พี่น้องเพิ่นบ่ลงทุนดอกปูให้มาถึกตาถึกใจเพิ่นก็ลงทุน คันบ่ถึกตาถึกใจเพิ่นก็บ่ลงทุนเนาะ มันเป็น อ่า อิหยังล่ะเขาเอิ้นนะ ความพอใจ นะความพอใจของพี่ของน้องเฮาของ เอฟ ซี ก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับเนาะมักสำนักใด ตามสำนักใดกับพี่น้องพิจารณาเอาก็แล้วกัน นะครับ สำหรับแนวทางเนาะ อ่ะพี่น้องพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่สอนพี่น้อง นะครับ แนวทางของปู่สอนพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้อพี่น้องเด้อ นะครับหลุด บ่เป็นหยังพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดเพิ่นกะ ตั้งจิตตั้งใจ เพิ่นกะกันกองคือกัน ก่อนสิเอามาพิจารณานะครับกันกองคือกัน นะครับ เอามาให้พี่ให้น้องสิถึกตาถึกใจบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูกันแล้วกันพี่น้องใส่วันที่ก่อนพี่น้อง วันที่ยี่สิบเด้อ วันที่ ยี่สิบให้กำลังใจพี่น้องกำลังใจเท่านั้นที่จะอยู่ด้วยกัน วันที่ยี่สิบพี่น้องนะครับเพิ่นให้แนวทางพวกเขาเพิ่นกระท้อพี่น้อง ผู้เพิ่นกระท้อคือกัน นะเฮาลงทุนเฮาก็หมดกำลังใจคือกัน เพิ่นก็พยายามที่สุดพี่น้องนะครับเนาะ พยายามที่สุด นะครับ นะครับ ลาวพัฒนา นะครับลาวพัฒนา พี่น้อง ลาวพัฒนาปู่สอนเด้อ นะครับลาวพัฒนาปู่สอน วิ่งบนล่าง นะครับวิ่งบนล่าง ปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งหก เม็ดเดียว นะครับวิ่งหกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในใจชอบไม่ชอบ <laughs> อยู่กับพี่กับน้องละ พ่อใจดีก็แค่นำเสนอ แค่เอามาเป็นแนวทาง นะครับ เอามาเป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง ให้พี่ให้น้องเอามาพิจารณา นะครับ เอามาเบิ่งมาแย่งถึกตาถึกใจกะจัดพี่น้องเท่านั้นละ แนวทางของปูนะครับเนาะเพิ่นอุตส่าห์มาซอยให้กำลังใจทั้งช่อง แล้วแต่ เอฟ ซี สิมักบ่มัก นะครับ พ่อใจดีก็ได้เอามาเป็นแค่แนวทางนำเสนอพี่เสนอน้องเบิ่งไปได้หลายทิศเบิ่งไปได้หลายอาจารย์ พี่น้องอาจารย์ได้เข้ากันอาจารย์ได้บ่เข้ากัน อาจารย์ได้มาดีมาบ่ดี เนาะกำลังปังกำลังบ่ปังพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งกันเราเอง นะครับ ชุดสามตัว ชุดสามตัว ชุดสองตัว นะครับ ชุดกัน นะครับชุดกัน นะครับ ชุดสามตัวของปูสอนพี่น้องนะครับชุดสามตัวของปูสอนเด้อ โอ้พี่น้อง เออ เอา แล้วแต่ผู้มักเนาะเอา ชุดสามตัวของปู่สอน เจ็ด หก ห้า สองตัว หก ห้า นะครับ กันละพี่น้อง มาเบิ่งตัวกันของเพิ่น หก เจ็ด หก เก้า นี่ตัวกันพี่น้องนี่คือตัวกันเด้อ นี่คือตัวกันนะครับ เป็นไปได้เบิดเด้อพี่น้องนะ บ่มีผู้ใดรู้เด้อว่าสิมาตัวใด มันอยู่กับ แนวทางกับสูตร พี่น้องอยู่ที่สูตรเด้อ พี่น้องอยู่ที่สูตรเท่านั้นเอง นะครับ วันที่ยี่สิบมิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างหกพี่น้อง ชุดสามตัวเจ็ดหกห้าพี่น้องชุดสองตัวหกห้าเด้อ ชุดกันหกเจ็ดและหกเก้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้สองทุ่มครึ่งมืออื่นรู้ผลกันแน่นอนพี่น้องเข้าหรือหลุดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ